ความรัก คุณเคยต้องการมันไหม ใครๆก็ล้วนโหยหา ไม่ว่าใครหรือแม้แต่ฉันเอง ฉันพยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้รับความรัก แต่ก็ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่ง
นี่ไม่หนาวงั้นเหรอ
ฮึ เออ ใครน่ะ
ฉันเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอไง จำไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ฉันแค่เห็นว่าวันนี้ทั้งวันเธอดูซึมๆน่ะ ฉันก็เลยเอาลูกอมมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ลืมไปเลย วันนี้ฉันมีนัดนี่นะ งั้นไว้เจอกันนะยุย
เอ๊ะ เออ บาย อะไรกัน ความรู้สึกนี้มันคืออะไร รู้ตัวอีกที เขาก็กลายเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวของฉันไปแล้ว ฉันเฝ้ามองเขาตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไร ที่ไหน กับใคร นี่ก็เพื่อปกป้องเขาไง แต่ดูเหมือนเขาจะค่อนข้าง
ว้าวนายเก่งชะมัดเลย
ฮอตในหมู่ผู้หญิงมากเลยฮะ
ทำได้ยังไงอะ
ช่วยไม่ได้ ต้องโทษที่พวกเธอดันมายุ่งกับคนของฉัน หวัดดี ตื่นสักทีนะ
เธอเป็นใครกัน จับฉันมาทำไม
เนี่ย ทำไมถึงกลัวกันขนาดนั้นล่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ถ้าต้องการอะไร เอาไปได้เลย
ถ้าฉันบอกว่าที่ฉันต้องการคือชีวิตเธอล่ะ
เดี๋ยวสิ ฉันไปทำอะไรให้ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้
ก็เธอดันมายุ่งกับคนของฉันนี่นะ จำได้ว่าเธอไปแตะเนื้อต้องตัวเขาด้วยเนี่ย บอกได้ไหมนะว่ามือข้างไหน
หมายถึงยูตาเหรอ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว ฉันไม่ยุ่งแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันขอร้อง
พูดมากน่ารำคาญจริง ฉันจำได้ว่ามือข้างนี้ใช่ไหมที่แตะต้องตัวเขา ถ้าเธอไม่ยุ่งกับเขาตั้งแต่แรก ก็คงไม่เป็นแบบนี้แล้ว ถ้าจะโทษก็โทษที่ตัวเธอเองเธอ อีกแล้วเหรอ มีไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะ ฮึบ เธอเป็นคนที่แปดแล้วนะ ชักจะน่ารำคาญเกินไปแล้วแฮะ
ขอละอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
<laughs> ลองอ้อนวอนกรีดร้องให้มากกว่านี้สิ ฉันอาจจะปล่อยเธอไป
อย่าทำอะไรฉันเลย
ก็ได้นะ
เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำอ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> เธอก็รู้อยู่แก่ใจนี่ว่าทำอะไร
เฮ้ยทำอะไรกัน
ชิ
นี่ยุยหวัดดีนะ
สวัสดีค่ะ
นี่เธอว่างหรือเปล่านะวันนี้นะพอดีว่าฉันจะชวนเธอไปซื้อของด้วยกันน่ะ
เอ๊ะ ทำไมถึงชวนฉันล่ะคะ
ก็เธอดูน่าสนใจดีนะ แล้วสรุปไปด้วยกันไหม
ไป ไปก็ได้ค่ะ เออ นี่อย่างกับความฝันเลยฮะ วันนั้นเป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลยล่ะ ใช่ไหมคะ ที่รัก